น้องๆคงจะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีต่างๆกันนะครับ เทคโนโลยีมีความหมายคือ ทักษะ ความรู้ที่นำเอาวิธีการต่างๆทางวิทยาศาสตร์มาสร้างเป็นเครื่องมือที่เป็นประโยชน์เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรา น้องๆครับ วันนี้พี่ไอทีจะพามารู้จักกับอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆกันนะครับ น้องๆหลายคนคงจะเคยได้มีโอกาสใช้ประโยชน์จากเครื่องมืออุปกรณ์เหล่านี้กันแน่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ วิทยุ โทรทัศน์ กล้องดิจิตอล หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราทั้งนั้น แต่เพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและก็ถูกต้องเหมาะสม เดี๋ยวพี่ไอทีจะพาน้องๆไปรู้จักอุปกรณ์เหล่านี้และรู้จักประโยชน์กันนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากับสิ่งนี้กันหรือเปล่าเอ่ย นั่นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ สวัสดีครับน้องๆ พี่คอมพิวเตอร์มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เราใช้เพื่อทำงานเอกสารต่างๆ ใช้ดูหนัง ฟังเพลง หรือเล่นเกมก็ได้ แล้วที่สำคัญน้องๆยังสามารถใช้เพื่อหาข้อมูลที่น่ารู้ต่างๆได้จากอินเทอร์เน็ตอีกด้วย ที่คอมพิวเตอร์สามารถทำให้ชีวิตประจำวันของน้องๆสะดวกสบายมากขึ้นใช่ไหมครับ พี่ไอทีเห็นด้วยครับพี่คอมพิวเตอร์ ต่อมาครับน้องๆ พี่วิทยุนั่นเอง
พี่วิทยุสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งใช้ฟังเพลงเพื่อความเพลิดเพลิน หรือว่าจะฟังข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ
พี่ไอทีก็เคยเปิดวิทยุรับฟังข่าวสารอยู่บ่อยๆเลย
นั่นแน่ลืมโทรทัศน์หรือเปล่า พี่โทรทัศน์ก็ใช้ดูและรับฟังข่าวสารต่างๆได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นการดูเพื่อความบันเทิงต่างๆ อย่างเช่นการ์ตูน รายการสอนภาษา สารคดีก็ทำได้นะครับ
แล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ถ่ายภาพล่ะครับน้องๆ ทราบกันไหมครับว่าคืออะไร เราเชิญเข้ามาเลยดีกว่า พี่กล้องดิจิตอลนั่นเอง
สวัสดีค่ะ พี่ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลย ทั้งใช้ถ่ายภาพ ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ยังสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าน้องๆต้องการที่จะลบภาพก็สามารถทำได้ทันทีเลยด้วย
น้องๆครับ และสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือ
พี่โทรศัพท์มือถือเองครับ พี่เป็นเครื่องมือสื่อสารที่สามารถใช้ประโยชน์ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ หรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพ หรือบันทึกเสียง พี่ก็ทำได้ นอกจากนี้พี่ยังสามารถใช้เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ด้วยนะครับ พี่เป็นเครื่องมือสื่อสารที่สามารถใช้ประโยชน์ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ หรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพ หรือบันทึกเสียง พี่ก็ทำได้ นอกจากนี้พี่ยังสามารถใช้เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ด้วยนะครับ
ทั้งพี่คอมพิวเตอร์ พี่วิทยุ พี่โทรทัศน์ พี่กล้องดิจิตอล และพี่โทรศัพท์มือถือ นับว่าเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่เราพบได้ทั่วไป ซึ่งต่างก็มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก ช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่ไอทีและน้องๆอย่างมากเลยทีเดียวครับ
น้องๆ มาช่วยกันเลือกอุปกรณ์ต่อไปนี้ ให้ตรงกับประโยชน์ที่จะได้รับกันให้ถูกต้องทีนะคะ เครื่องมือใดใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เครื่องมือใดใช้เพื่อฟังเพลง เครื่องมือใดใช้พูดคุยติดต่อสื่อสาร เครื่องมือใดใช้เพื่อถ่ายภาพ เครื่องมือใดใช้ดูและรับฟังข่าวสาร
เล่าสู่กันฟัง
ให้น้องๆช่วยกันคิดนะคะ ว่าน้องๆได้เคยใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอะไรกันบ้าง แล้วชอบอะไรมากที่สุด ออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทีนะคะ
น้องๆครับ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีต่างๆล้วนมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเราทั้งนั้นเลยนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่ให้ประโยชน์ในการทำงานเอกสาร ฟังเพลง ทำงานต่างๆ สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็คือคอมพิวเตอร์ครับ วิทยุเราก็ใช้ฟังเพลง ฟังข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ส่วนโทรทัศน์ก็จะมีประโยชน์คล้ายกับวิทยุนะครับ แต่โทรทัศน์เราสามารถดูภาพได้ด้วย ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้น ถ้าเราจะถ่ายภาพ เราก็ใช้กล้องดิจิตอลเก็บภาพเหล่านั้น และหากเราต้องการที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นล่ะก็ เราก็จะใช้โทรศัพท์มาเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนั่นเองครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาตอบคำถามต่อไปนี้กันดีกว่าค่ะ ตอบให้ถูกต้องนะคะน้องๆ ข้อใดคือประโยชน์ของโทรศัพท์ พูดคุยติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ข้อใดคือประโยชน์ของวิทยุ รับฟังข่าวสาร ข้อใดคือประโยชน์ของกล้องถ่ายรูป ใช้ถ่ายภาพ ข้อใดคือประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ ค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ข้อใดคือประโยชน์ของโทรทัศน์ ดูรายการสารคดี
เรามาดูเฉลยกันครับน้องๆ ประโยชน์ของโทรศัพท์คือใช้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ประโยชน์ของวิทยุคือใช้รับฟังข่าวสาร ประโยชน์ของกล้องถ่ายรูปคือใช้ถ่ายภาพ ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์คือสามารถค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ ประโยชน์ของโทรทัศน์คือสามารถเลือกชมรายการต่างๆผ่านทางสถานีได้ เช่นดูรายการสารคดี เป็นต้น อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อเราทั้งนั้นเลยนะครับ และเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกใช้ เราควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการทำงานต่างๆด้วยนะครับ ในครั้งนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับน้องๆ